ก็ขอความตั้งใจดีของเธอ ที่เพียรพยายามที่จะทำเพื่อ ตอบแทนคุณของพระพุทธศาสนาให้มีองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ขอความตั้งเจตนาของเธอที่เกิดขึ้นในคราวใด มีความปรารถนาจะกระทำสิ่งใดอันเป็นกุศลบุญญาราศี ขอความปรารถนาเช่นนั้นจงบรรลุผลตามความปรารถนาของเธอได้ง่าย พรั่งพร้อมและบริบูรณ์สมบูรณ์ในทุกๆด้าน ไม่มีสิ่งใดเป็นอุปสรรคขัดขวางหรือปัดเป่าในความปรารถนาของเธอให้สิ้นไป และขอความตั้งใจของเธอที่ต้องการจะสงเคราะห์บุคคลใด อันไม่เกินวิสัยอย่างเช่นบุคคลที่เป็นที่รักของเธอทั้งหลาย ก็จงได้ทำตามความปรารถนาของเธอสำเร็จได้โดยง่ายเสมอ ขอกำลังกายของเธอจงมีความพรั่งพร้อมสมบูรณ์ ขอกำลังใจของเธอจงเปลี่ยนไปด้วย กำลังอย่างพระอริยสาวกทั้งหลาย และก็ขอสติปัญญาของเธอจงมีความเฉลียวฉลาด มีความมั่นคงในความรู้แจ้งเห็นจริง ที่เหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายท่านรู้แจ้งเห็นจริงดีแล้วตั้งแต่พระโสดาปัตติมรรคจนถึงอรหัตผลในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ